เผชิญหน้าอำนาจวิญญาณร้ายเข้าสิง หลวงปู่หลอดปโมทิโต สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังคัมภีร์กัปสุดท้ายทุกท่าน วันนี้คัมภีร์กัปสุดท้าย ขออนุญาตนำเรื่องราวการจาริกธุดงค์ของหลวงปู่หลอดปโมทิโต มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันครับ เรื่องราวการธุดงค์ของท่านจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังไปพร้อมๆกันครับ หลวงปู่หลอดปโมทิโตในวัยชรา ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสิริกมลาวาส หรือวัดใหม่เสนานิคม เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในวัยฉกรรจ์ พระเถราจารย์ท่านนี้ ยึดถือธุดงค์เป็นวัดตลอดเวลาเก้าเดือน ของการออกพรรษาเป็นเวลานับสิบปี ตลอดเวลาอันยาวนาน ซึ่งหลวงปู่หลอดจาริกสู่ป่าเขาอันเปล่าเปลี่ยว ห่างไกลจากผู้คนพลุกพล่านและร้อนเร่าด้วยไฟกิเลส ก็เพื่อพารูปกายสังขารนี้ไปสู่ความวิเวก มุ่งหน้าฝึกจิตด้วยการปฏิบัติสมณธรรมอย่างอุกฤษ และมุ่งมั่นตัดขาดปวงกิเลสทั้งหลาย ที่ก่อติดจิตวิญญาณข้ามภพข้ามชาติมาให้จงได้ และในห้วงเวลาดังกล่าวนั้น หลวงปู่หลอดได้เผชิญกับประสบการณ์ ซึ่งไม่ผิดกับพลังแห่งสัจธรรม ที่หล่อหลอมดวงใจให้แข็งแกร่ง ภายใต้สติอันมั่นคง ดังเช่นการเผชิญกับเสือร้ายเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน เสือ เดรัจฉานผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าป่า คือสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวที่สุด อานุภาพน่าพรั่นพรึงสุดขีดของมัน จะปรากฏให้เห็นขณะออกล่าเหยื่อ หรือได้รับบาดเจ็บ หรือจนตรอก เพียงแค่เสียงเสือคำรามสะท้อนสถานมาให้ได้ยิน สัตว์ในป่าดงดิบดงลึก ก็แตกตื่นหนีกันกระเจิง ว่ากันว่าขนาดลิงอยู่บนยอดไม้สูงลิบ เสืออยู่บนพื้นดินโคนต้นไม้ เพียงแค่เสือแผดเสียงร้องคำรามสนั่น ลิงถึงกับมืออ่อนตีนอ่อนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด หล่นลิ้วลงมาให้เสือตะปบกินง่ายๆเสียอย่างนั้นแหละ แม้แต่สัตว์มนุษย์เช่นเราหรือท่านก็เถอะ ต่อให้มีอาวุธทรงอานุภาพสังหารเฉียบขาดในมือ ก็ยังไม่กล้าบังอาจประจันหน้ากับเสือตรงๆ ขนาดเสืออยู่ในกรงยังอดแหยงมันไม่ได้ แต่หลวงปู่หลอด ท่านเคยเผชิญหน้ากับเสือมันแล้ว และประจันหน้าห่างกันไม่ถึงสองวาเสียด้วยซ้ำ ครั้งนั้น หลวงปู่หลอดเพิ่งจะออกธุดงค์เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นที่จังหวัดอุดรธานี เดินลัดตัดป่าไปทางอำเภอหนองบัวลำพู ทะลุออกบ้านหนองไผ่ศูนย์ บ้านนกคล้อ กระทั่งมาถึงบ้านผาวัง บ้านผาวังฝังตัวเองอยู่บนพื้นที่ของป่าซึ่งยังอุดมสมบูรณ์และชุกชุมด้วยสัตว์ป่า โดยเฉพาะเสือซึ่งปรากฏโฉมให้เห็นเป็นประจำ หลวงปู่หลอดเลือกทำเลปักกลดในที่อันสงบ แล้วเร่งกระทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน ใกล้ๆกับกลด หลวงปู่หลอดทำทางเดินจงกรมเอาไว้ เพื่อสลับกิริยานั่งภาวนามาเป็นยืนและเดิน คืนนั้น เลยเวลาเที่ยงคืนแล้ว หลวงปู่หลอดเปลี่ยนจากท่านั่งภาวนามาเป็นเดินจงกรม โดยจุดโคมเทียนแขวนไว้ที่ข้างทางเดินพอสว่างรำไร ขณะที่กำหนดกิริยาก้าวเดินโดยมีสติรับรู้ทุกความเคลื่อนไหว พลันนั้น เสียงเสือก็คำรามโฮกสนั่นขึ้นมาใกล้ๆแล้วร่างของเสือใหญ่ลายพาดกร ก็ได้เยื้องย่างออกมาจากเงามืดข้างๆทางเดินจงกรม ความตื่นตระหนกความหวาดกลัวสุดขีด จู่โจมโถมกระแทกหลวงปู่หลอดชนิดไม่เคยเจอมาก่อน ความรักตัวกลัวตายไม่รู้ว่ามาจากไหน อารมณ์พลั่นพรึงของจิตนี้ เล่นงานสติเสียจนย่อยยับป่นปี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป หากตกอยู่ในภาวะที่กำลังเสือจะเข้ามาตะปบ ซึ่งเห็นอยู่ห่างไม่ถึงสองวา ก็คงสติแตกเพราะความกลัวไปแล้ว สำหรับหลวงปู่หลอด ซึ่งผ่านการฝึกจิตควบคุมสมาธิมาพอสมควร จึงเสียศูนย์ไปแค่วูบเดียว วูบหนึ่งที่กลัวจนเลยขีดสุด ความกลัวก็ดับวูบหายไป เหลืออยู่แต่ตัวสติ จะอยู่หรือตายก็ไม่สำคัญอีกต่อไป จิตวูบเข้าไปยึดเหนี่ยวพระบารมีของพระพุทธเจ้าแนบแน่น คิดอยู่แต่ว่า ถ้ามีกรรมกับเสือตัวนี้มาก่อน ก็ขอให้มันฆ่ากินไปเสียเถอะ จะได้ชดใช้หนี้เวรหมดสิ้นกันเสียที แล้วหลวงปู่ ก็หลับตาปิดสนิท พุ่งจิตไปที่คำภาวนาพุทโธ กำหนดลมหายใจเข้าออกตามแนวทางอานาปานสติ จิตก็ดิ่งสู่ความสงบอย่างรวดเร็ว ไม่รับรู้ว่ามีเสืออยู่หรือไม่ ไม่มีความเป็นความตายหลงเหลืออยู่แต่อย่างใด จิตสงบเงียบอยู่เช่นนั้นเนิ่นนาน กระทั่งใกล้เวลาเกือบฟ้าสาง จิตค่อยคลายออกจากสมาธิ ลืมตาขึ้นดูปรากฏว่าเสือหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเสือหายไปไหน และไปทางไหน และไปเมื่อไหร่ หลวงปู่หลอด ก็บังเกิดทำปิติอย่างล้นพ้น รู้แล้วว่าอานุภาพแห่งสมณธรรมนั้น ทรงพลังสุดจะประมาณได้ รู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นเช่นไร และรู้แล้วว่า วิธีทางที่จะปฏิบัติสืบต่อไปเบื้องหน้านั้น ควรกระทำอย่างไร หลายพรรษาผ่านไป กระทั่งถึงการออกพรรษาหนึ่ง หลวงปู่หลอด ได้จาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่บัวพาปัญญาภาโส แห่งวัดพระสถิตอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเพียงสองรูป โดยมุ่งหน้าไปทางบ้านนาสีนวลผ่านบ้านห้วยหีบบ้านนาตะงอยบ้านจันเพนจากนั้นก็ถึงบ้านควนปุ่น บ้านควนปุ่นแห่งนี้อยู่ติดเชิงเขา ภูมิประเทศเป็นป่าดงกันดาร ชาวบ้านทำไร่ทำนาหาเลี้ยงชีวิตไปตามประสา เมื่อหลวงปู่หลอดกับหลวงปู่บัวพามาถึง จึงได้ปักกลดอยู่ห่างจากหมู่บ้านตามสมควร ด้วยเห็นเป็นสถานที่ร่มรื่นสงบสงัด และเหมาะสมที่จะกระทำความเพียรสักระยะหนึ่ง ชาวบ้านควนปุ่น เห็นพระธุดงค์กรรมฐานมาปักกลดบำเพ็ญธรรม ก็พากันมากราบไหว้หลายคนในจำนวนนี้ มีหญิงวัยกลางคนชื่อว่าคำต้นรวมอยู่ด้วย แม่คำต้น แนะนำตัวเองว่า ตนเป็นคนทรงผีประจำหมู่บ้าน เวลาชาวบ้านมีเรื่องราวเดือดร้อนอะไร หรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมาหาแม่คำต้น ให้แม่คำต้นเข้าทรงผีแล้วผีที่สิงร่างจะให้คำแนะนำต่างๆให้กลับไปปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องมีการจัดหาเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆมาบูชาผีให้ผีเสพทุกครั้งไป แม่คำต้น เล่าถวายพระธุดงค์กรรมฐานต่อไปอีกว่า คนทรงผีนี้ลำบากทรมานเหลือเกิน จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะกลัวจะผิดผี เวลาทำผิดคราวใด ผีก็จะเข้าสิงจนหมดสติไม่รู้สึกตัว ผีต้องการให้ทำอะไร ก็ต้องทำตามที่บัญชาทุกอย่าง ไม่มีความสุขสบายเช่นคนธรรมดาทั่วไปแม้แต่น้อย เพราะผีที่เข้าสิงไม่ได้มีตัวเดียว หากมีผีหลายตัวคอยรบกวนไม่ได้หยุด แม่คำต้น ถามหลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพาว่า ท่านทั้งสองพอจะช่วยเหลืออย่าให้ผีเข้าสิงได้หรือไม่ อยากให้ไล่ผีออกไปจากร่าง ไม่ต้องการให้ผีมากระทำเช่นที่ผ่านมาอีก หลวงปู่หลอดจึงถามว่า โยมคิดอย่างไร ถึงไม่อยากเป็นคนทรงต่อไปอีกล่ะ แม่คำต้นตอบว่า เกิดจากที่ข้าน้อยฝัน ข้าน้อยฝันประหลาดเหลือหลาย ในคืนหนึ่งที่ข้าน้อยกำลังหลับสนิท ข้าน้อยฝันว่าอยู่ในห้องห้องหนึ่งมีประตูอยู่สองบานอยู่คนละฟาก ประตูหนึ่ง มีชายร่างสูงใหญ่ดำมืดไปทั้งตัวยืนอยู่ อีกประตูหนึ่ง มีพระแก่ชรารูปหนึ่งยืนอยู่ ชายสูงใหญ่ตัวดำมืดก็บอกให้ตามเขาไป พระผู้เฒ่าก็บอกให้ตามท่านไปเช่นกัน ในฝันนั้น ข้าน้อยเกิดความลังเลไม่รู้ว่าควรจะไปกับใครดี ในที่สุด ก็เชื่อว่าพระต้องดีกว่าผีแน่จึงตัดสินใจไปกับพระ จากนั้นข้าน้อยก็ตกใจตื่น แม่คำต้น เชื่อมั่นว่าความฝันต้องเป็นจริงแน่ๆเพราะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เอง พอล่วงเช้าตอนบ่าย พระธุดงค์คือหลวงปู่หลอดกับหลวงปู่บัวพาก็มาถึงที่หมู่บ้าน แม่คำต้น ได้ขอให้หลวงปู่หลอดเมตตาช่วยเขาด้วยเถิด หลวงปู่หลอด ได้ปรึกษากับหลวงปู่บัวพาว่า พอจะช่วยโยมคำต้นได้หรือไม่ เพราะหลวงปู่บัวพานั้น ท่านเก่งทางด้านพุทธาคมไสยเวท มีความชำนาญในการสงเคราะห์ญาติโยมที่ถูกผีเข้าสิงหรือถูกกระทำทางคุณไสย หลวงปู่บัวพาบอกว่า ถ้ามีหลวงปู่หลอดช่วยอีกแรงหนึ่งก็คงสงเคราะห์ให้ได้ แม้วิญญาณจะกล้าแข็งสักเพียงใด ก็คงไม่อาจต้านทานกระแสจิตของสมณะสองรูปได้แน่นอน ดังนั้น หลวงปู่หลอดจึงบอกให้แม่คำต้นมาทำพิธีในวันรุ่งขึ้น และกำชับให้พาลูกหลานมาด้วยหลายๆคน เพราะเวลาวิญญาณที่สิงร่างอาละวาด จะมีกำลังเหนือคนธรรมดาหลายเท่า เช้าวันรุ่งขึ้น หลวงปู่ทั้งสองได้ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านควันปุ่น จากนั้นก็กลับมาที่กฎ แล้วก็ทำภัตกิจเป็นที่เรียบร้อย กระทั่งสายพอสมควร แม่คำต้นและลูกหลานตลอดจนชาวบ้านซึ่งรู้ว่าแม่คำต้นจะเลิกเป็นคนทรงผีเด็ดขาดก็รวมกลุ่มกันมาที่กลดของหลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพา หลวงปู่ทั้งสอง ได้ถามย้ำแม่คำต้นว่า ตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดแล้วหรือ แม่คำต้นก็ยืนยันเป็นมั่นคงว่า จะไม่ยอมเป็นทาสผีอีกต่อไป หลวงปู่บัวพา จึงได้นำน้ำพระพุทธมนต์ในบาตรและให้แม่คำต้นรับไตรสรณคมปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นก็บอกให้แม่คำต้นสงบใจตั้งจิต รำลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เอาไว้ให้แน่วแน่ หลวงปู่บัวพา ก็กล่าวนำไหว้พระ เริ่มต้นที่อิปิติโสภควา ระหว่างนั้นหลวงปู่หลอดก็รวมจิตลงสู่สมาธิ แผ่กระแสกุศลเมตตาเป็นพลังช่วยหลวงปู่บัวพาอีกทางหนึ่ง เมื่อแม่คำต้นสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งพนมมือหลับตาพยายามทำจิตน้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัย ขณะที่หลวงปู่บัวพาสวดพุทธาคมทำน้ำพระพุทธมนต์ไล่ผี ตอนแรกๆแม่คำต้นก็นั่งนิ่งเฉยเป็นปกติ พอเวลาผ่านไปได้ครู่หนึ่งก็เกิดอาการกระสับกระส่ายร่างกายสั่นไม่หยุด พร้อมกับส่งเสียงครางเครือในลำคอตลอดเวลา พอดีกับหลวงปู่บัวพาทำน้ำพระพุทธมนต์เสร็จสิ้น ท่านจึงใช้กำยาคาจุ่มน้ำพระพุทธมนต์จากนั้นก็พรมไปที่แม่คำต้น ทันทีที่หยาดน้ำพระพุทธมนต์กระทบร่างแม่คำต้น หญิงวัยกลางคนก็กรีดร้องสุดเสียงทะลึ่งพรวดสุดตัวประหนึ่งน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำร้อนเดือดพล่าน ญาติพี่น้อง สี่ถึงห้า คนซึ่งคอยทีอยู่แล้วต่างถลันเข้าไปช่วยจับยึดตัวแม่คำต้นเอาไว้ทั้งแขนทั้งขาก่อนจะดิ้นรนเกือกกลิ้งไปกับพื้น แม่คำต้น ไม่ได้มีรูปร่างใหญ่อ้วนล่ำแต่อย่างไร ออกจะเป็นหญิงร่างเล็กและผอมบางเสียด้วยซ้ำ แต่เวลานั้นไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน ญาติพี่น้องที่ช่วยกันจับยึดเป็นชายฉกรรจ์ก็มีหลายคน ส่วนที่เป็นหญิงก็จัดว่าร่างใหญ่แข็งแรงเอาการทีเดียว กระนั้นแต่ละคนก็ต้องออกแรงจับกดกันจนเหงื่อหยดโซมหน้า หลวงปู่บัวพาท่านสาธยายมนต์ไม่หยุด พร้อมกับพรมน้ำพระพุทธมนต์เข้าใส่อย่างต่อเนื่อง แม่คำต้นพยายามดิ้นสะบัดให้หลุดจากคนหลายคนที่จับยึดตัวเอาไว้เบิ่งในตาขวางแทบถลนออกนอกเบ้าหน้าตาบิดเบี้ยวทะมึงทึงเหมือนไม่ใช่แม่คำต้นคนเดิมพร้อมทั้งคำรามเสียงแหบห้าวอย่างกราดเกรี้ยวว่า เอาน้ำร้อนมาสาดกูทำไม กูร้อน ปวดแสบปวดร้อนทนไม่ไหวแล้ว หยุดสาดน้ำร้อนใส่กูเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หลวงปู่บัวพาและหลวงปู่หลอด มิได้ตอบโต้แต่อย่างใด หลวงปู่บัวพายิ่งพรมน้ำพระพุทธมนต์หนักมือกว่าเดิมเข้าไปอีก แม่คำต้นก็อาละวาดด้วยกิริยาโกรธแค้นสุดขีดปากก็ตะโกนโวยวายไม่ยอมหยุด หลวงปู่บัวพา บอกให้ผีที่แอบสิงอยู่ในร่างแม่คำต้นออกไปเสียแต่ผีก็ยังดื้อดึงสุดฤทธิ์ ทั้งๆที่ท่าทางของมันกำลังได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส คราวนี้หลวงปู่บัวพา ไม่พรมน้ำพระพุทธมนต์แล้ว หากแต่ยกบาตรขึ้นเทน้ำพระพุทธมนต์รดลงไปที่กลางกระหม่อมของแม่คำต้นตรงๆหญิงวัยกลางคนซึ่งเป็นร่างทรงของผีทะลึ่งพรวดสุดตัว ในตาเหลือกค้างเห็นแต่ตาขาว หวีดร้องโหยหวนหน้าขนพองสยองเกล้า โอ้ย ทนไม่ไหวแล้ว ข้ายอมแล้วจะออกไปแล้วอย่าทำข้าอีกเลย สิ้นคำร้องร่ำตัวแม่คำต้นก็อ่อนยั่วฟุบหมอบคาที่ หลวงปู่บัวพารดน้ำพระพุทธมนต์ที่เหลือในบาตรลงไปบนศีรษะแม่คำต้นจนหมด คราวนี้แม่คำต้นไม่มีปฏิกิริยาอะไร คงฟุบหมอบหายใจระรวยแน่นิ่งอยู่อย่างนั้นแสดงว่าวิญญาณผีที่แอบสิงร่างอยู่เตลิดเปิดเปิงหนีหายไปหมดแล้ว พักใหญ่ๆแม่คำต้นจึงได้ฟื้นคืนสติ เงยหน้าขึ้นมาด้วยท่าทางมึนงงเต็มที่เพราะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตนเองขณะที่วิญญาณร้ายเข้าสิง ญาติพี่น้องต้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมด แม่คำต้นก็ปิติดีใจยิ่งนักที่หลุดพ้นจากอำนาจวิญญาณผีเสียทีหลังจากที่เป็นทุกข์ทรมานมานาน หลวงปู่บัวพากับหลวงปู่หลอดได้ผูกข้อมือแม่คำต้นด้วยสายสิญจน์และทำมงคลคล้องคอให้อีกเพื่อป้องกันไม่ให้ผีแอบแฝงมาเข้าสิงต่อไป นับแต่นั้น แม่คำต้นร่างทรงผีก็ไม่ปรากฏว่ามีผีมาเข้าทรงเข้าสิงอีกเลย แต่ทว่า หลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพาก็ต้องอยู่ที่หมู่บ้านควันปุ่นอีกต่อไประยะหนึ่ง เพราะผีซึ่งเข้าสิงแม่คำต้น ได้กลับไปรังควานชาวบ้านคนอื่นๆเป็นภาระให้หลวงปู่ทั้งสองต้องทำพิธีไล่อีกหลายราย หลวงปู่หลอด จึงได้ให้ชาวบ้านควนปุ่นมารับไตรสรณคม ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะทุกคน แล้วสอนให้สวดมนต์ไหว้พระและปฏิบัติภาวนา พร้อมกันนั้น ยังสอนให้ทุกคนรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัดเพื่อประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ในที่สุด ชาวบ้านควนปุ่นก็ไม่มีภูตผีวิญญาณร้ายใดๆมาแสดงฤทธิ์ข่มเหงรังแกอีกเลย หลวงปู่หลอดจาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่บัวพาผู้เป็นสหธรรมิกตลอดพรรษานั้น ตราบถึงการเข้าพรรษาจึงได้แยกย้ายไปจำพรรษาต่างอารามกัน หลังออกพรรษาทุกๆปี หลวงปู่หลอดปโมทิโต จะถือธุดงค์เป็นวัตรตลอดมา และนี่คือเรื่องราวการเผชิญอำนาจวิญญาณร้ายของหลวงปู่หลอดปโมทิโต สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปจากทางคัมภีร์กัปสุดท้าย สำหรับคลิปนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังและรับชม คัมภีร์กัปสุดท้ายหวังว่าเราคงจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ คัมภีร์กัปสุดท้ายต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ